ชาวราศีเมถุนนะคะ ก่อนสิ้นปีพ.ศ. 2568 นี้ ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภลอยอะไรหรือเปล่านะคะ ค่ะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่Queen of Pentacles นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะ สิ้นปี เงินก้อนใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะอ่ะเงินก้อนนี้มาจากทิศทางใดนะคะ ยังไม่พอนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ไม่พอชาวราศี เมถุนนะมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สมบัติทางโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินสิ่งของมีค่า ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ครอบครองในเร็ววัน สมมุติใครอยากซื้ออยากขายก็จะได้ซื้อจะได้ซื้อใครอยากขายก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขายสมหวังสมปรารถนา บางทีเงินก้อนอาจจะมาจากการซื้อขายทรัพย์สินหรือผลกำไร มาจากหน้าที่การงานหรือธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นโบนัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงินพิเศษจากโปรเจกต์โครงการต่างๆ แต่โชคลาภลาภลอยนี้ยังไม่มีแต่มาจากหน้าที่การงานธุรกิจนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันให้โทษทีค่ะชาวราศีเมถุนนะคะ ระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกง ถูกหักหลังเรื่องการเงินหรือเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ